เมื่อถึงวัยหนึ่งเราเริ่มก้าวเข้าสู่การพบปะที่เต็มไปด้วยบทสนทนาเกี่ยวกับสุขภาพ การพูดคุยเกี่ยวกับความดันโลหิตที่ไม่แน่นอนโรคกระดูกพรุนที่ทำให้การเดินลำบากหรือฝันร้ายที่ชื่อว่าการนอนไม่หลับเรื้อรัง เสียงบ่นเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องของคนอื่นอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราคุ้นเคยในแต่ละวัน แต่ยังมีหัวข้อหนึ่งที่สำคัญ เงียบงันแต่มีอยู่จริง มักถูกผลักให้พ้นแสงไฟถูกหลีกเลี่ยงอย่างระมัดระวังราวกับเป็นสิ่งต้องห้ามนั่นคือ ความต้องการทางเพศ และพฤติกรรมช่วยตัวเองในผู้สูงอายุ ที่น่าพูดถึงก็คือ นี่ไม่ใช่หัวข้อที่คนในวงการแพทย์ไม่รู้หรือผู้เชี่ยวชาญไม่เคยตระหนักกลับกัน พวกเขาเข้าใจดีมากแต่สิ่งที่สังคมยังไม่เคยทำได้อย่างเพียงพอคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยเมตตา และมีความเป็นมนุษย์เพียงพอที่ให้ทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในวัยใด มีสิทธิ์พูดถึงความต้องการลึกซึ้งในใจของตนเองได้อย่างสัตย์จริงรวมถึงความรู้สึกที่บอบบางที่สุด สังคมมักมองเรื่องเพศว่าเป็นอภิสิทธิ์ของวัยหนุ่มสาว ขณะที่ความแก่ชราถูกมองว่าเป็นประตูที่ปิดลงแล้ว แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเลย แล้วอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตทางเพศ และความรู้สึกใกล้ชิดของผู้ที่เข้าสู่วัยปลายชีวิต และทำไมการช่วยตัวเอง ซึ่งเต็มไปด้วยความเงียบงันและความละอาย ถึงเป็นองค์ประกอบสำคัญหนึ่งในประตูที่นำกลับไปสู่ความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับตัวตนของตนเอง เมื่อวัยชรามาถึงความรู้สึกไม่ได้หายไปไหน หลายคนเคยพูดว่าแก่แล้วจะคิดเรื่องแบบนั้นไปทำไม ราวกับว่าความรู้สึกเป็นของฟุ่มเฟือยที่สงวนไว้ให้เฉพาะวัยหนุ่มสาว พวกเขาลืมไปว่าแก่นแท้ของมนุษย์คือความในการเชื่อมโยง ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงทางจิตใจหรือความใกล้ชิดทางร่างกายความรู้สึกไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุมันไม่จางหายเพราะผมหงอกหรือผิวหนัดงอที่เหี่ยวย่นมันไม่ได้เหือดแห้งตามกาลเวลา แต่มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบการแสดงออก ลึกซึ้งขึ้นละเอียดขึ้นแต่มิได้น้อยลงเลยในความรุนแรง คุณอาจจะไม่ใช่วัยหนุ่มสาวอีกต่อไปแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณหมดสิทธิ์ในการรู้สึกใจของคุณยังคงเต้นแรงเมื่อได้ยินเสียงที่อ่อนโยน หรือเมื่อสบตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ร่างกายของคุณแม้จะเปลี่ยนแปลงมามากมายยังคงไวต่อสัมผัสอันอ่อนโยน การถูกกอดการได้รับการยอมรับ โดยไม่มีการตัดสินไม่มีความละอาย และในค่ำคืนที่ไร้เสียงหัวเราะของคนข้างกาย หรือเมื่อความเหงาเข้ามา โดยไม่มีใครรู้การช่วยตัวเองอาจเป็นวิธีอันแสนอ่อนโยนที่จะเตือนให้คุณระลึกว่า ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันยังรู้สึกได้ฉันยังเป็นฉัน การช่วยตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่คือรูปแบบของความรักตนเอง หลายคนคุ้นชินกับการมองการช่วยตัวเองด้วยความระแวดระวังบางครั้งอาจรู้สึกผิด ราวกับเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแต่ความจริงคือ พฤติกรรมนี้ไม่ได้สะท้อนศีลธรรมหรือคุณค่าของคนคนหนึ่ง มันคือหนึ่งในวิธีที่เราจะรับฟังและเข้าใจร่างกายของตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงชีวิตที่การมีประสบการณ์ใกล้ชิดกับผู้อื่นอาจกลายเป็นเรื่องยากหรือไม่มีอยู่เลยสำหรับผู้สูงอายุการช่วยตัวเองไม่ใช่แค่ความพึงพอใจทางกายมันคือการรักษาความสัมพันธ์กับตัวเองคือ ช่วงเวลาที่คุณสัมผัสตัวเองไม่ใช่เพราะตัณหา แต่เพราะต้องการฟังต้องการปลอบโยนต้องการยังคงมีตัวตนอยู่ในร่างกายที่กำลังเปลี่ยนแปลง เป็นช่วงเวลาที่คุณเมตตาต่อตนเองยอมรับว่าตัวเองอาจไม่สมบูรณ์อีกต่อไป แต่ก็ยังคงสมควรที่จะได้รับความรักการสัมผัส และความรู้สึกอย่างเต็มเปี่ยม สังคมควรเรียนรู้ที่จะฟังแทนที่จะตัดสิน น่าเศร้าที่ผู้สูงอายุจำนวนมากได้เรียนรู้ ที่จะเงียบพวกเขาไม่กล้าบอกลูกหลานว่า พวกเขารู้สึกเหงาพวกเขาไม่กล้าบอกหมอว่าพวกเขายังมีความต้องการใกล้ชิดพวกเขาไม่กล้าถาม เพราะกลัวถูกหัวเราะเยาะ แต่นั่นยิ่งทำให้รอยร้าวระหว่างร่างกายกับจิตใจห่างกันไปเรื่อยๆ และส่วนหนึ่งในตัวพวกเขาค่อยๆถูกลืม แม้อยู่ในชีวิตของตนเอง เราจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะฟังผู้สูงอายุ ไม่ใช่แค่ฟังสิ่งที่พวกเขาพูดแต่ฟังในสิ่งที่พวกเขาไม่กล้าพูดเราต้องสร้างสังคมที่หัวข้ออย่างเรื่องเพศ และความใกล้ชิดจะไม่ถูกตีตราว่าน่ารังเกียจ หรือไม่เหมาะสมเพียงเพราะพูดออกมาจากปากของคนผมหงอก และที่สำคัญที่สุด เราจำเป็นต้องย้อนมองอคติของตัวเอง เพื่อที่เราจะสามารถเดินเคียงข้างพ่อแม่ปู่ย่า หรือแม้แต่ตัวของเราเอง ด้วยความเมตตาความเข้าใจและปราศจากการตัดสิน เราได้แบ่งปันบทเรียนบางอย่างในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้เป็นประโยชน์ และมีคุณค่าในทางบวกอย่าลังเลที่จะฝากความคิดเห็น โดยเขียนสิ่งที่คุณประทับใจที่สุดไว้ด้านล่างนะครับค่ะ หากคุณยังคงรับชมมาถึงตอนนี้ และรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีความหมายจริงๆ กรุณาคอมเมนต์ด้วยประโยคว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้กับฉัน และเพื่อที่เราจะได้สร้างช่วงเวลาแห่งการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งร่วมกันต่อไป ประโยชน์เงียบงันที่ไม่มีใครบอก คุณอาจจะประหลาดใจหากรู้ว่าการช่วยตัวเองไม่ได้เป็นเพียงพฤติกรรมตามสัญชาตญาณเท่านั้นแฝงอยู่เบื้องหลังช่วงเวลาที่เงียบงันนั้นคือคุณค่าลึกซึ้งมากมายที่น้อยคนจะยอมรับหรือกล้าเอ่ยถึง โดยเฉพาะเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การกระทำส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีหนึ่งในการดูแลสุขภาพกาย และใจอย่างเงียบๆแต่ทรงพลัง ลดความเครียดและความวิตกกังวล ในชีวิตยุคใหม่ โดยเฉพาะในวัยสูงอายุคนเรามักตกอยู่ในความรู้สึกโดดเดี่ยววิตกกังวล หรือแม้กระทั่งซึมเศร้าความเครียดไม่ได้เกิดจากการทำงานเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากความรู้สึกว่าสังคมไม่เห็นคุณค่าอีกต่อไปเมื่อบทบาทต่างๆ เช่นพ่อแม่คู่ชีวิต หรือผู้มีส่วนร่วมในสังคมค่อยๆเลือนหายไป การช่วยตัวเอง แม้จะเป็นพฤติกรรมเงียบๆ กลับเป็นหนึ่งในวิธีช่วยร่างกายปลดปล่อยความตึงเครียด เมื่อถึงจุดถึงอารมณ์สมองจะหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟิน ซึ่งเปรียบเสมือนมอร์ฟีนธรรมชาติ ที่ช่วยบรรเทาความเครียดลดความวิตก และมอบความรู้สึกผ่อนคลายสำหรับผู้สูงอายุนี่คือยารักษาใจ ที่ปลอดภัยและเป็นธรรมชาติ ซึ่งช่วยสร้างสมดุลทางอารมณ์ในวันที่เปล่าเปลี่ยว ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ผู้สูงอายุจำนวนมากมักประสบปัญหาในการนอนหลับ หรือหลับไม่สนิท การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพ หรือความเงียบเหงายามค่ำคืนล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้นอนไม่หลับ แต่หลังจากการช่วยตัวเองที่เป็นธรรมชาติและอ่อนโยนร่างกายจะเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายและความรู้สึกพึงพอใจ และความสุขที่เกิดขึ้นพร้อมกับการหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน และเอนดอร์ฟินช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น และลดปัญหาการนอนไม่หลับเรื้อรังที่พบได้บ่อยในผู้สูงวัย พวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งยานอนหลับไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก แค่เพียงกลับมาเชื่อมต่อกับร่างกายของตนเอง ฟื้นคืนความสัมพันธ์กับร่างกาย อายุที่มากขึ้นอาจทำให้เราห่างไกลจากร่างกายของตนเองเมื่อผมขาวผิวเหี่ยวย่น และพลังชีวิตไม่เปล่งปลั่งเหมือนเคยหลายคนเริ่มรู้สึกว่าร่างกายตนเองเสื่อมโทรม และไม่มีคุณค่าอีกต่อไป แต่ในช่วงเวลาเช่นนั้นการช่วยตัวเอง เมื่อกระทำด้วยความรักและความเคารพ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงอันลึกซึ้ง มันไม่ใช่ความเร่งรีบแต่มันคือช่วงเวลาที่ได้ฟังได้เข้าใจ และได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงเป็นคำกระซิบที่อ่อนโยนว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ฉันยังเป็นฉัน และฉันสมควรได้รับการดูแล การกระทำนั้นจึงเป็นสัญลักษณ์ของการให้เกียรติ และยืนยันคุณค่าตนเองแม้ในยามที่โลกภายนอกอาจไม่สนใจคุณเท่าเดิม รักษาสุขภาพอุ้งเชิงกราน สุขภาพระบบสืบพันธุ์และเพศสัมพันธ์ไม่ได้สำคัญแค่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์ หรือช่วงที่มีชีวิตรักเร่าร้อนแม้ เมื่อพ้นช่วงนั้นไปแล้วการดูแล บริเวณอุ้งเชิงกรานยังคงมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพโดยรวม ในผู้หญิงการช่วยตัวเองช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตไปยังช่องคลอดทำให้เนื้อเยื่อชุ่มชื้นนุ่มนวลลดอาการแห้งตึงหดตัว หรือการติดเชื้อที่เกิดจากการขาดฮอร์โมนหลังวัยหมดประจำเดือน ซึ่งระดับเอสโตรเจนลดลงอย่างรวดเร็ว ส่วนในผู้ชายการช่วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยให้ต่อมลูกหมากทำงานปกติเพิ่มการไหลเวียนโลหิต ไปยังอวัยวะเพศ และรักษาปฏิกิริยาทางเพศให้คงที่ การออกกำลังกายเบาๆ เหล่านี้ช่วยชะลอความเสื่อมของระบบสืบพันธุ์ และลดความเสี่ยงต่อโรคเกี่ยวกับต่อมลูกหมากหรือความผิดปกติทางเพศ ในสังคมที่มักพรากสิทธิ์ในการพูดถึงความปรารถนาความรู้สึก และแรงสั่นไหวส่วนตัวของผู้สูงอายุ การช่วยตัวเองคือการทวงคืนพลังหานั้นกลับมาไม่ใช่เพื่อการปลดปล่อยตามสัญชาตญาณแต่เพื่อยืนยันว่า พวกเขายังอยู่พวกเขายังคือมนุษย์ที่ครบถ้วน มีความรู้สึกมีความปรารถนามีความต้องการที่จะได้รับการฟังและการเชื่อมโยงกับตัวเอง และในความเงียบงันของการกระทำนั้น คือเสียงกระซิบที่ทรงพลังถึงการมีชีวิตคุณค่าในตัวตน และสิทธิในการดูแลตัวเองด้วยความรักและความเคารพอย่างแท้จริง เราได้แบ่งปันบทเรียนบางอย่างในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้เป็นประโยชน์ และมีคุณค่าในทางบวกอย่าลังเลที่จะฝากความคิดเห็น โดยเขียนสิ่งที่คุณประทับใจที่สุดไว้ด้านล่างนะครับค่ะ หากคุณยังคงรับชมมาถึงตอนนี้ และรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีความหมายจริงๆ กรุณาคอมเมนต์ด้วยประโยคว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้กับฉัน และเพื่อที่เราจะได้สร้างช่วงเวลาแห่งการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งร่วมกันต่อไป หากคุณรู้สึกผิด จงหันกลับมาถามหัวใจของตัวเอง มีผู้สูงอายุจำนวนมากที่รู้สึกผิด หรือรู้สึกละอายเมื่อพูดถึงความต้องการทางเพศหรือพฤติกรรมช่วยตัวเอง ไม่ใช่เพราะพวกเขากำลังทำสิ่งที่ผิด แต่เป็นเพราะพวกเขาแบกรับความเชื่อเก่าๆมาตลอดชีวิต ความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ยังเด็กจากครอบครัวโรงเรียนศาสนาและสังคมรอบข้าง ความเชื่อเหล่านั้น แม้จะเคยถูกมองว่าถูกต้อง แต่กลับกลายเป็นภาระทางจิตใจที่ทำให้มนุษย์หลงลืมความต้องการพื้นฐาน และการเชื่อมโยงอย่างเป็นธรรมชาติกับร่างกายของตนเอง พฤติกรรมช่วยตัวเอง แม้จะเป็นเรื่องเงียบๆและส่วนตัว มักถูกตีตราว่าเป็นสิ่งน่ารังเกียจเป็นเรื่องที่ต้องปิดบัง และไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่โดยเฉพาะในวัยชรา แต่โลกได้เปลี่ยนไปแล้ว เราไม่ได้อยู่ในยุคที่ความเงียบคือคุณธรรม หรือการอดทนอดกลั้นคือสิ่งสูงส่งเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป ในวันนี้การรักตัวเองไม่ใช่แค่การกินดีนอนพอ หรือออกกำลังกาย แต่รวมถึงการเข้าใจเคารพ และดูแลชีวิตทางอารมณ์จิตใจ และความรู้สึกของร่างกายอย่างลึกซึ้ง และหากวันหนึ่งคุณรู้สึกว่ามีบางสิ่งภายในกำลังสั่นไหว ความรู้สึกลังเลไม่แน่ใจ หรือแม้กระทั่งความเขินอายเพียงเล็กน้อย โปรดให้ตัวเองได้หยุดพัก วางมือลงบนหัวใจของคุณ ตาและถามตนเองอย่างสัตย์จริงว่า ฉันได้ทำร้ายใครหรือเปล่า ฉันได้ทรยศต่อตัวเองหรือไม่ หากคำตอบคือไม่แสดงว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกละอายเลย พฤติกรรมช่วยตัวเอง หากกระทำด้วยความรู้ตัวความอ่อนโยน และความเคารพต่อตนเอง ไม่ใช่แค่ความต้องการปกติ แต่มันคือการกระทำแห่งความเมตตา คือการที่คุณดูแลตัวเองในช่วงเวลาที่โดดเดี่ยว คือวิธีที่คุณรักษาหัวใจของคุณในวันที่ว่างเปล่า คือคำเตือนอย่างอ่อนโยนว่า ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันยังมีความหมาย และฉันยังคู่ควรกับการรู้สึกและการเชื่อมโยง ความรู้สึกผิดไม่ได้อยู่ที่การกระทำ แต่มันเกิดขึ้นเมื่อเราทำในสิ่งที่ทำร้ายผู้อื่นทรยศต่อมโนธรรม หรือขัดแย้งกับคุณค่าหลักในชีวิตของเรา หากการช่วยตัวเองมอบความสงบความผ่อนคลาย และความเชื่อมโยงกับตัวตนของคุณ นั่นไม่ใช่ความผิด ตรงกันข้ามมันอาจเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเยียวยา และการรักตัวเองที่คุณสมควรได้รับ คุณไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครในการเป็นตัวของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องรอคำยินยอมจากใครในการรักตัวเอง และคุณไม่จำเป็นต้องซ่อนความต้องการอันชอบธรรมเพียงเพราะกลัวการถูกตัดสิน ตราบใดที่คุณสัตย์ซื่อต่อหัวใจของคุณ สิ่งที่คุณทำก็เพียงพอแล้ว และความเมตตานั้นที่เริ่มต้นจากภายใน จะพาคุณไปสู่ความสงบที่คุณกำลังค้นหา ความจริงที่หมอมักไม่เคยบอกคุณ ในการดูแลสุขภาพของชีวิตมีบางเรื่องที่ดูเหมือนจะสำคัญแต่กลับถูกเก็บไว้เงียบๆหนึ่งในนั้นคือเรื่องเพศ และความต้องการช่วยตัวเองของผู้สูงอายุ ที่น่าสังเกตก็คือความเงียบของแพทย์ไม่ได้เกิดจากการไม่รู้หรือไม่เข้าใจถึงความสำคัญของประเด็นนี้ตรงกันข้าม พวกเขาเข้าใจดีมาก แต่พวกเขาก็รู้เช่นกันว่ามีเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นอยู่ในสังคม พื้นที่ต้องห้ามที่ทั้งแพทย์และคนไข้ต่างก็ไม่กล้าเหยียบย่างเข้าไป แพทย์จำนวนไม่น้อยเลือกที่จะเลี่ยงหัวข้อนี้ เพราะไม่อยากให้คนไข้รู้สึกอึดอัด และไม่อยากละเมิดกรอบวัฒนธรรมที่ยังเข้มงวด ในขณะเดียวกันคนไข้ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็ไม่กล้าเอ่ยปาก พวกเขาอาจไปหาหมอเพราะช่องคลอดแห้ง เพราะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เพราะปัสสาวะลำบากหรือปวดบริเวณเชิงกราน แต่แทบไม่มีใครกล้าพอที่จะพูดว่า ฉันมีปัญหาเรื่องความใกล้ชิดทางร่างกาย หรือแค่เพียง ฉันไม่รู้จะดูแลความต้องการของตัวเองอย่างไร ความเงียบนั้นหากปล่อยไว้นาน จะเปลี่ยนความต้องการที่ถูกต้องให้กลายเป็นความละอายเปลี่ยนเรื่องธรรมชาติให้กลายเป็นเรื่องต้องห้าม และจากนั้นหลายคนจะค่อยๆยอมจำนนต่อการขาดแคลนความรู้สึกความผูกพัน และความสุขทางกายที่แท้จริง ทั้งที่พวกเขาสมควรได้รับมันอย่างเต็มที่ แต่ถ้าคุณกล้าพอที่จะเป็นฝ่ายถาม ถ้าคุณกล้าที่จะเปิดใจ คุณจะพบว่ามีหมอบางคนที่พร้อมจะรับฟัง อย่างนุ่มนวลและปราศจากการตัดสิน พวกเขาอาจไม่ได้ให้คำแนะนำแบบเจาะจงมากนัก แต่พวกเขาจะพยักหน้ารับเมื่อคุณบอกว่าคุณยังมีความต้องการ เมื่อคุณบอกว่าคุณอยากเข้าใจเรื่องการช่วยตัวเอง เมื่อคุณถามว่ามันปลอดภัยไหม มันผิดปกติหรือเปล่า ควรทำต่อไปไหม และคุณจะได้รับคำตอบตรงไปตรงมา การช่วยตัวเองนั้นปลอดภัย หากกระทำอย่างถูกต้องด้วยความรู้ตัวความรักและการเคารพตนเอง การช่วยตัวเองไม่ได้สร้างอันตราย ในทางกลับกันมันเป็นหนึ่งในวิธี เชื่อมโยงกับร่างกายของคุณอีกครั้ง เป็นวิธีฟังปฏิกิริยาของร่างกาย สังเกตความเปลี่ยนแปลง และเข้าใจตัวเองมากขึ้นในช่วงชีวิตที่เปลี่ยนไป มันทำให้คุณเข้าใจร่างกายของตัวเองได้ดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เคยคุ้นเคยอาจกลายเป็นสิ่งแปลกใหม่ ไม่ไวต่อสัมผัส หรือควบคุมได้ยากขึ้น การช่วยตัวเองไม่ใช่เพียงการปลดปล่อยทางเพศ แต่มันคือการสำรวจ ทั้งในแง่ชีวภาพจิตใจและจิตวิญญาณ คือการทำความรู้จักกับตัวเองอีกครั้ง เรียนรู้ขีดจำกัดใหม่ และปรับตัวเข้ากับความสามารถในปัจจุบัน และในบางครั้งมันคือการเยียวยาแผลใจที่ลึกจนเอ่ยไม่ได้ มีบาดแผลบางอย่างที่คุณไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ มีความรู้สึกบางอย่างที่สะสมมานานเกินไป ร้องให้ไม่ได้หายใจก็อึดอัดสัมผัสก็ไม่กล้า แต่ในช่วงเวลาส่วนตัวที่คุณช่วยตัวเองด้วยความรู้คุณความอ่อนโยน และไม่เร่งรีบ คุณอาจสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ค่อยๆ ละลาย เป็นการเยียวยาอย่างเงียบงัน เป็นความรู้สึกกลับมาเป็นตัวของตัวเอง แม้ไม่มีใครเคียงข้าง แต่คุณก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกับร่างกายของตัวเองได้ และนั่นคือรูปแบบหนึ่งของความรักที่ล้ำค่าที่สุด ดังนั้นแม้หมอจะไม่เอ่ยปากแม้สังคมจะยังอึดอัด จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้ทำผิดอะไรเมื่อคุณดูแลตัวเองอย่างแท้จริง ร่างกายของคุณยังมีชีวิตยังรู้สึกยังมีคุณค่า และคุณสมควรได้รับความเข้าใจ สมควรได้รับความรัก แม้ในความเงียบงันที่สุดของคุณเอง เราได้แบ่งปันบทเรียนบางอย่างในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้เป็นประโยชน์ และมีคุณค่าในทางบวกอย่าลังเลที่จะฝากความคิดเห็น โดยเขียนสิ่งที่คุณประทับใจที่สุดไว้ด้านล่างนะครับค่ะ หากคุณยังคงรับชมมาถึงตอนนี้ และรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีความหมายจริงๆ กรุณาคอมเมนต์ด้วยประโยคว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้กับฉัน และเพื่อที่เราจะได้สร้างช่วงเวลาแห่งการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งร่วมกันต่อไป เซ็กไม่ได้ตายไปตามอายุ อายุอาจพรากเอาผมสีดำเงางามผิวที่เต่งตึงหรือก้าวเดินที่กระฉับกระเฉงไปจากเรา แต่มีสิ่งหนึ่งที่กาลเวลาไม่อาจพรากไปได้ นั่นคือความสามารถในการรับรู้ การรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนความใกล้ชิดและการเชื่อมโยง คุณไม่ได้แก่เกินไปที่จะรู้สึก คุณไม่ได้สายเกินไปที่จะได้รับความรัก และแน่นอน คุณไม่จำเป็นต้องละทิ้งความมีชีวิตชีวาเพียงเพราะตัวเลขบนเอกสาร หรือเสียงกระซิบที่บอกว่าอายุนั้นแล้วจะยังคิดถึงเรื่องเพศไปทำไม เซ็กในความหมายที่ลึกซึ้งที่สุด ไม่ได้เป็นแค่การมีเพศสัมพันธ์ทางร่างกาย แต่มันคือภาษาที่ไร้คำพูดของความรัก คือการสัมผัสเพื่อบอกว่าฉันเห็นคุณ คือสายตาที่บอกว่าฉันเข้าใจคุณ คืออ้อมกอดที่บอกว่าฉันยังอยู่ตรงนี้กับคุณ เซ็กคือการปรากฏตัวของมนุษย์คนหนึ่งต่ออีกคนหนึ่งอย่างเต็มที่ คือการสลายของระยะห่างความลังเล หรือข้อจำกัด จนเหลือไว้เพียงความรู้สึกที่จริงแท้อบอุ่นและลึกซึ้ง และในมหาสมุทรแห่งอารมณ์นั้นพฤติกรรมการช่วยตัวเอง แม้ดูเล็กน้อยและเงียบงัน กลับมีความหมายอย่างใหญ่หลวง มันไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาทางชีวภาพเพียงชั่วครู่ แต่มันคือการกระทำอย่างมีสติเพื่อเชื่อมโยงกับตนเอง คือช่วงเวลาที่คุณได้นั่งอยู่กับร่างกายของตัวเอง ฟังเสียงเคลื่อนไหวอย่างละเอียดภายใน และบอกกับตัวเองว่า ฉันยังมีคุณค่าฉันยังคู่ควรกับความรักฉันยังมีชีวิตอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายนี้ การกระทำนั้นแม้เรียบง่ายแม้เป็นส่วนตัวกลับแฝงไว้ด้วยข้อความแห่งความรัก มันไม่ต้องการการโอ้อวด ไม่ต้องการการพิสูจน์ใดๆต่อใคร มันเป็นเพียงหนทางหนึ่งที่คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเอง อย่างอ่อนโยนจริงแท้และเปี่ยมด้วยความเคารพ คุณไม่จำเป็นต้องมีคู่รักเพื่อรู้สึก คุณไม่จำเป็นต้องมีใครเคียงข้าง เพื่อจะมีสิทธิ์รักร่างกายของตนเอง เพราะเซ็กไม่ต้องการบุคคลอื่นเพื่อจะดำรงอยู่ มันคือส่วนหนึ่งของชีวิต และการมีชีวิตอยู่คือสิทธิ์ของคุณไม่ว่าอายุเท่าใด ดังนั้นอย่าปล่อยให้ทัศนคติที่คร่ำครึทำให้คุณปฏิเสธสิ่งสวยงาม และเปี่ยมมนุษยธรรมในตัวเอง จงสัมผัสตัวเอง ไม่ใช่ด้วยความละอายแต่ด้วยความอ่อนโยน จงอยู่กับอารมณ์ของตัวเอง ไม่ใช่อย่างหลบซ่อนแต่ด้วยความเคารพ เซ็กไม่ได้ตายไปตามอายุ มันเพียงเปลี่ยนรูปแบบ กลายเป็นสิ่งที่เนิบช้ากว่าละเมียดละไมกว่าและลึกซึ้งกว่า และหากคุณเปิดใจ มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเยียวยาการเชื่อมโยงและการเติบโต เพื่อคุณ โดยคุณ และสำหรับคุณเอง การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองไม่สามารถทดแทนความรักได้ แต่อยู่ร่วมกันได้ ชีวิตของแต่ละคนคือการเดินทางที่ไม่เหมือนใครบางทีคุณอาจเคยมีคู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยม เคยจับมือกันเดินผ่านฝนแดดมานับไม่ถ้วนแต่เวลาเปลี่ยนไปบางคนจากไปบางคนยังอยู่หรืออาจคุณยังอยู่เคียงข้างสามีหรือภรรยาของคุณ แต่การสัมผัสเริ่มจางหายการโอบกอดเริ่มมองห่างเหินความใกล้ชิดกลายเป็นเพียงความทรงจำที่เลือนลางในช่วงเวลาเช่นนั้นการช่วยตัวเองไม่ใช่การทดแทนความรัก แต่คือการอยู่ร่วมอย่างมีมนุษยธรรม การช่วยตัวเองไม่ใช่สัญญาณของความโดดเดี่ยว หรือสิ้นหวังไม่ใช่หลักฐานของความเศร้า หรือการขาดความรักแต่มันเป็นเพียงวิธีอ่อนโยนในการเตือนตัวเองว่า คุณยังมีชีวิตอยู่ยังสามารถรู้สึกได้ และยังรักตัวเองอยู่มันคือการกระทำส่วนตัวแต่มีคุณค่า เป็นสายใยเชื่อมโยงที่ไม่ได้มาจากใครอื่น แต่มาจากหัวใจที่คุณมอบให้กับตนเอง ความรักหากยังมีอยู่ จะยิ่งสมบูรณ์ยิ่งขึ้นหากคุณรู้จักบำรุงเลี้ยงตนเองจากภายในเมื่อคุณรู้จักฟังหัวใจตัวเองรักตัวเองดูแลความต้องการส่วนตัวอย่างสุภาพและจริงใจ คุณจะไม่เรียกร้องความรักจากผู้อื่นในฐานะผู้ช่วยชีวิต แต่จะรับมันในฐานะของขวัญที่มาเคียงข้าง อย่าปล่อยให้อคติเดิมๆทำให้คุณห่างเหินจากตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะปลดหน้ากากเก่าๆ เศษซากของยุคที่มองว่าอารมณ์คือความอ่อนแอมองว่าความต้องการเป็นเรื่องน่าอายมองว่าความเงียบคือคุณธรรมคุณไม่จำเป็นต้องปกปิดตัวเอง เพื่อให้ดูเรียบร้อย ไม่ต้องกดทับความรู้สึกเพียงเพราะแก่แล้ว เพราะวัยชราไม่ใช่คำตัดสินให้ทุกความรู้สึกดับลง แต่มันคือคำเชิญให้คุณใช้ชีวิตอย่างแท้จริงยิ่งกว่าที่เคย มองตรงเข้าไปในกระจกมองลึกเข้าไปในดวงตาของคุณเอง ผู้ซึ่งเคยผ่านการสูญเสียการเสียสละความเจ็บปวดและชัยชนะแล้วกระซิบว่า ฉันยังสมควรได้รับความรักฉันยังมีสิทธิ์ที่จะเชื่อมโยงฉันยังเป็นมนุษย์ที่ครบถ้วน จงมีชีวิตเช่นนั้นด้วยความกล้าและความจริงใจด้วยความอ่อนโยนที่มอบให้ตัวเอง ผู้เดียวที่อยู่กับคุณตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ความจริงเล็กๆ เพื่อวัยชราที่สงบสุข เพศสัมพันธ์ในวัยชรา โดยเฉพาะการช่วยตัวเอง ไม่ใช่เรื่องที่ควรหลีกเลี่ยง หรือน่าอับอายมันไม่ต้องการแสงไฟไม่ต้องการใครยืนยันไม่ต้องประกาศอะไรมันต้องการแค่คุณ ในความสัตย์จริง และความรักที่รู้ว่านี่คือส่วนหนึ่งตามธรรมชาติของชีวิตเป็นส่วนเงียบๆแต่ลึกซึ้งในการดูแลจิตใจและอารมณ์ของตนเอง หมออาจไม่พูดสังคมอาจหลีกเลี่ยงครอบครัวอาจเงียบงันแต่คุณ ผู้ซึ่งเคยผ่านทั้งขึ้นและลงผ่านการเปลี่ยนแปลง และช่วงเวลาแห่งชีวิต สมควรที่จะได้มีชีวิตอยู่กับความรู้สึกของตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่รู้สึกผิด ไม่เงียบงัน ไม่ลบเลือนส่วนที่มีชีวิตชีวาที่สุดในจิตใจเพียงเพราะกลัวคำตัดสิน เพราะบางครั้งการเยียวยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาจากช่วงเวลาที่คุณซื่อตรงที่สุดกับตัวเองเมื่อคุณกล้าพอที่จะไม่ปฏิเสธความต้องการไม่ลืมตัวเองไม่มองความรู้สึกเป็นภาระ นั่นคือช่วงเวลาที่คุณเปิดพื้นที่แห่งความสงบสุข ที่ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกเพียงแค่ได้เป็นตัวของคุณเอง และเพียงแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้ สิ่งนั้นได้ช่วยเปลี่ยนมุมมอง หรือเสริมพลังให้กับชีวิตของคุณอย่างไร ฉันอยากให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณ และสิ่งที่คุณตั้งใจจะนำไปใช้ในชีวิตจริงไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเราจะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันในชุมชนแห่งนี้ และหากคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์หรือสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ โปรดกดไลค์แชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต และเนื้อหาดีๆ ที่เราจะนำเสนออีกในอนาคต